อ้าม
สวัสดีค่ะ
หอม
อ้าม
อ้าว
หอม
อาย
อ้า
เข้าสู่ช่อง
ม
ตะโกนทำไม
ย่าซี่กกอกนะคะค่ำนี้เรามาจีหนังภาพยนตร์
สี่หนังภาพยนตร์
สายภาพยนตร์สามเรื่องควบ เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อน
มีสามตอนเหรอ
สามเรื่องควบ จ้าไปะ
วันนี้เขากลางเต็นท์นะ
เออ
สวัสดีค่ะ
เขายังกลางไม่เสร็จเลย
อืม
อันนี้อะไร
ย่าแล้ว
เหยียบ
บ้าง
น้ำจิ้มหมูย่างอ่ะทำน้ำจิ้มแบบไหน
ทำไมเนี่ยเจ็บ
ไม่สอง
หมูย่างเหรอ
เออ น้ำจิ้มแจ่วไหม
แบบนั้นแหละ เอาโลดคือเจ้าเฮ็ดน่ะละอันเดียวกันนั่นละ
เอาไม่แยกเป็นสองแบบเหรอ
ไม่แยกละแบบนั้นแหละเบิ่งค่อยจะอบในหม้อด้วย ผักเรายังไม่ล้างเนาะ
เฮ้ย
ยังยังยัง
อืม
ไหนที่จะอบจะอบมาอะไร
ก็ที่ว่าหนูจะปิดประตู
นั่นน่ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย
กินมาแล้วกินมาแล้ว
แซ่บสะเทือนไปถึงดวงดาว
เอาแบบนี้เลยบอกป้าไทยบ้าน
อะไร
แบบนี้เลยไม่ได้ปาดออกบอกแบบนี้เลยบอก
ปัดทำไมเนี่ยเราย่างพร้อมย่างแล้วเนี่ย
แบบนี้แหละ
อะไรหมู
ย่างแบบนี้บอกคอหมูย่างบอกเขาก็มีจ้า
เออ สันสันไม่ใช่
นึกว่าแต่แต่
เดี๋ยวเสือจะมาทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วส่วนหนึ่งเดี๋ยวนะ
คอ
จะลองดูนะ ไม่เคยทำน้ำจิ้มแจ่ว
ย่าเอามาย่างนี่อันนึงมา
อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อย
เบ๊ะเอาหนีบที่หนูหน่อยเบ๊ะเอาหนีบหนูที่หนีบอีก
เออ เออ ฮะ
ที่หนีบอีกหนูที่หนีบ
นี่อะไร
ที่นี่ตรงนู้น
ป้าไปดีกับป้าไทยบ้านเร็ว
ไปรีบกับป้าไทยบ้านก็ได้ ชิเขากำลังยุ่งอยู่ทางนี้ มองเห็นหรือเปล่าคุณผู้ชม มีใครน้ำลายไหลบ้างนะฮะ น้ำจิ้มหอมอร่อยนะฮะ
ที่บ้านหนูจะนั่ง
นะ
ใช้มะนาวแท้ๆจาก
ไปโต๊ะนั่นไป
ตลาดกุดเรือคำนะฮะ
เอาป่องแล้วมานั่ง
นี่คุณผู้ชมดูนะ
ส่งอะไรอ่ะ
สีสันนะฮะ เดี๋ยวดูซูม
ก็ส่งอะไรไป
อ่ะ
ซูมซูมซูมนะฮะ
ที่บ้าน
ป้าไทยบ้านอ่ะ
ส่งอะไรอ่ะ
มาเมียว
นี่นะฮะ
ย่าเอาเอาเอาหน้าไม้เขาหน่อยย่าเอาถังมาให้เขา
มาย่างกุ้งก่อน
เดี๋ยวจะแบ่งมาทำน้ำจิ้ม
นั่งหน่อยย่า
ถังเหรอ
เออ
อะไรนะน้ำจิ้มแจ่ว
มาแม่มาย่าง มาย่างก่อน กินก่อนค่อยจับ
ว่ามันจะมันจะเป็นยัง
มา
นู่นตรงนู้น
ไงเนาะ มันจะเข้ากันหรือเปล่า
อ่างี้เขาจะนั่งตรงนี้ อ่าอ่าเราเข้าใจยัง
จิ้มแจ่ว
มันใกล้
เอาอย่านั่งใกล้แล้ว
น้ำจิ้มแจ่ว
เกินไป
มันร้อน
ใส่
เออ
อย่ามอกอย่ามอกลูกอย่ามอกขยับมอก
น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยเขาจะใส่ข้าวคั่ว
เออเข้าใจ
ว้
ใช่ไหม
ยัง
ามินน้อยย่างนางเข้ม
เดี๋ยวนะ เขาใส่น้ำปลาร้า
มาเอามินน้อยย่างนางเข้มมาคลิปนี้นะ
ย่าไปดูหน้าจอนี่กงไหม
มาเอามินน้อยย่างนางเข้มมาปุ๊ มินน้อยย่างหนังเค็มนี่นี่จีหนังเค็มนี่
เอาหนูไปไหนอะลูก นั่งงี้ถูกแล้วไม่เอาอ่ะไม่อย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มาแม่ ตรงตรง
เอางี้ นั่งตรงนี้
จีก็จีด้วยนะมินเนาะ
โอเคดิ
หอมแดงอ๋อ
เอานี่ไหม
ข้าวใหม่นะนี่ที่ค่อยนี่นี่ข้าวใหม่เลยนะ
อันนี้ใหญ่
ไอ้นี่นี่ใหญ่
ข้าวใหม่เหรอ
จ้าใช่ข้าวใหม่
อันนี้เล็ก
ต้องใส่หอมแดงเนาะนะฮะน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยนะครับ ต้องใส่หอมแดงนะฮะเดี๋ยวหั่นหอมแดงใส่นะ
ข้าวใหม่
ย่าเขาจียังไงอะย่า
จีอะจีธรรมดา
เผาให้มันดำอ่ะ
อ๋อ แล้วก็เอามาทุบๆเหรอ
เออ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ตุ้มโฮมมือพิเศษนะฮะลุงช่างจัดให้นะครับผม
ผู้ใหญ่ใจดี
ว้าว
ผู้ใหญ่ใจดีนะ FC ใจน่ารัก
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่โคกหนองนาของเรา
อืมเขาเป็น FC เราด้วยนะเขาดูทุกวันดูทุกช่อง
ดูทุกช่องบ่
อืมเป็น FC ตัวยงเลยนะ
มา วันนี้พี่น้องเอ้ย มากินข้าวเลือดเกลือ
ไม่รู้เอามาเอง
ว่าไงจ๊ะ
อ๋อกินเลยว่าไงจ๊ะ
จะมาตรงไหน มาตามจุดเหรอ
มาตามกลิ่น
มามาจีน้ำเค็มกัน
โอ้ยกลิ่นจริง ๆ
ไม่กระด้ามนี่ดำมันจะหายไปเด้อ
เอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้จะทำอะไรเนี่ย
จีข้าวจีข้าวจี
บ้านวันนี้เลย
ข้าวคั่วอยู่ตรงไหนอะข้าวคั่ว
ข้าวคั่วอยู่อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวย่าเอาให้ เดี๋ยวนะ ข้าวคั่วหรือพริกคั่ว
คือย่ายบ่อยแท้
ข้าวคั่วเอามาใส่น้ำจิ้มแจ่วนะ
ฮะ
โอ้โห
สูตร
แม่ค้าบนี่
สูตรที่บ้านเขาใส่
สวัสดีค่ะ
คั่ว
สวัสดีแม่ค้าคะ ขายอะไรคะ
วันนี้นะคะ มินน้อยจะจีหนังเค็มภาพยนตร์
เฮ้ยจีหนังเข็มภาพยนตร์
ภาพยนตร์ในเรื่องอะไรนะมิน
อ่ะแล้วไม่ย่างกุ้งก่อนบอก
ฮะ
ไม่ได้เบ๊ะ
เอาเอาอะไรแอดมินร้องอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไหน
อ๋อไม่ย่างกุ้งก่อนเหรอ
เราไปย่าง
มันไม่ได้ย่างอันนั้นแล้วมันเหม็นลูกเอามาพี่ก่อน
มันเหม็นมันเหม็น
เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนจีจะมันแล้วไม่ได้กินเลยอืม
ย่าต้องย่างกุ้งก่อน ไม่งั้นมันจะเตามันจะเหม็นนะ
มันเหม็นไปแล้ว
ป้าจี
มันย่างไปแล้ว
เมนไปแล้วย่างไปแล้ว เสือเอ้ยเดี๋ยวไปย่างเตานี้นี่
ว้า
ได้กินหนังเค็ม
ได้กินอีกแล้ว ได้กินแล้วเท่านั้นมาบอกได้กินอีกแล้ว
ได้กินแล้วป้าดาบอกว่าได้กิน
อืม
นั่น นั่น
หอมไปถึงโน่นเลยแหละแอดมินจีหนังเค
แล้วดาด้าจะกินกับเขาได้ยังไงหนังเค็มอ่ะ
็ม มินมินมินสายหนังภาพยนตร์สามเรื่องควบ
นะดาด้า
อย่างเงี้ยเหรอย่านะยังยัง
ไม่เอาดำๆเลยไม่ยังไม่ได้ดำๆเลย
จะเคี้ยว จะเคี้ยวได้ยังไงหนังเค็มเหนียวเหนียวๆนะ หนังเค็มมันเหนียวนะ
เราก็เอาไป
หนังสามเรื่องควบนะคะเอ็นมินสาเอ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 าเคขึ้นมาดูตอนนั้นนะ
แช่น้ำก่อน เหมือนย่าทำให้กินน่ะแช่น้ำไว้น่ะโอ้โหอร่อยมาก
ท่านละกำลัง
ไม่เห็นจะหมดเลย
แช่น้ำไปหนึ่งคืนก่อนดาด้าถึงจะกินได้
เออ
โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะฮะ
วินจะจับบ่อยลูกปล่อยมันไว้เถอะ
โอ้โห
แอดมินน้อยจีหนังเค็มให้
เอา
เจ้าแม่พี่น้องกินเหรอเนี่ย โอ้โห
เออสายหนังเรื่องสามเรื่องควบเนาะมินน้อยเนาะ
ไม่อยากจะเชื่อ
ตายนางสามเรื่องควบเลยบ่ลูก
เอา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 ปิดด้วยเดี๋ยวเอาเอาเอา
โอ้สงสัย
โอ้ปิดจมูกด้วยปิดจมูก
เอาเหม็นเหรอ
สงสัย
ด้วย
ปิดจมูกด้วยเดี๋ยว
จะเมาแล้ว
โอ้
นี้ปิดจมูก เหม็นเลยลูก
เออ
โอ
เหม็นบ่
เห้ม็นกินหนีไป
ย
อืมเหม็นก็หนีไป
เอาอย่าพึ่ง อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งให้มันดำก่อน
อันนี้ดัดแปลงเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะฮะคุณผู้ชมสำหรับกินกับหมูนะ
อ้าวเดี๋ยวมันร้อนหน้าลูก
โอ
อ่ะอย่าไปใส่อย่า
มาดาดา
้ฮะ
ไปใส่
ดาดา
อ่าอย่าไปใส่หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันร้อนร้อนร้อน
เอ อ
อันนี้ซี
ป้าจะ
หนู
ฟู้ดอันนี้แจ่วนะ
ลืมแล้วนะเนี่ย
อ้าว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 โมแมนโมแมนโมแมนแล้วนะโอ้โห
เอาเอา
เดี๋ยวนี้วิ่งหาเลยเนาะ
มางี้มางี้ลม
นั่งนั่งไกลๆหน่อยนั่งไกลๆหน่อยลูกอย่าใกล้
มางี้ ลม
โอ้ หอมไปถึง
ปากทางเลยเหรอ
มาเด้ อมาจีหนังเข้มน้ำเอ็ดมินน้อย มินน้อยจีหนังเข้มเด้อพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
สายหนังเรื่องสามเรื่องควบเลยเด้อ
อ้าวบาดาบาบา
โอ้มะขามเปียกอยู่ไหนนะมะขามเปียก
อุ้ยมินไม่ร้อนเหรอคะเมืองจากตั้งก็เด้อพี่
เออ
สาย
น้อง
เอา
สามเรื่องควบเลยเด้อมื้อนี้
มินไม่ร้อนเหรอ
น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยนะฮะเราต้องใช้มะขามเปียกใน
เมื่อก่อนก็จะจีกับลุงพันธุ์นะคะ วันนี้จีกับมิน
เฮ้
ทีนะฮะถึงจะอร่อย
น้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เวลาพริกหน่อยเร็ว
ไม่
เอ
เรา
โอ้
ย หอมเด้
ยพี่น้องวันนี้ร้านคอย
โอ้แม่ค้าขายฮะแม่ค้าขายหนัง
พลิกไวเกินไม่ต้องพลิกไวเลย
ขยับออกมา
เค็ม
อย่างงี้ได้ยัง
อีกลูก
ยังดำกว่านี้
เออก็ไปย่างเลย
ข้าวเหนียว
อีก
นั่นน่ะไม่มีใครเอาไปย่างสักคนหนึ่ง
ข้าวจีก็มีเด้อพี่น้องเด้อนู่นน่ะ
หนังก็ดำกว่านี้อีกป้าที่บ้าน
ไม่แต่ว่าย่า
โอ้ยดูพี่น้องเด้อ
ดำเลยแหละ เฮา
เอา
อ่า
แล้วก็ค่อย
เอา
ย่างเตาเดียว
มาทุบ
แม่ค้าขอหนังเค็มเจด้วยค่ะ
ให้ย่างเตาเดียวเมื่อกี้บอกแล้ว
ไม่มี
เออ
อ่ะเดี๋ยวขยับออกลูกขยับออก เออเออ
โอ้
โอ้ยควันเข้าจมูกหมดเลย
ขอหนังเค็มเจหน่อยได้ไหมคะ
ยายบอกว่าให้ไปเปิด เปิดพัดลมมันจะได้ออกไปเลย เปิดพัดลม
อ่ะเปิดพัดลมลูก
อ้าวอ้าววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ฮะ
สวัสดีพี่กฐินริมรั้วค่ะสวัสดีจ้าคุณกรมพรสวัสดีจ้าอุ้ยเดี๋ยวนี้ก็เก่งเนาะทำอะไรก็เป็นเนาะ
เก่ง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 เขาว่องไว
มีมีทุกตัวแหละ นี่ไงไข่ไข่อย่างนั้นก็ได้
โอ้โหโอ้โห ควันกะทิโอ้โห ดูอ่ะวันนี้มินน้อยจะทำเลี้ยงนะดู
ป้าดามามาไหมมันมาหาเฮาไหม
มามามาไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ย
มามาอยู่
ฮะ
เนี่ยไปแล้วเนี่ย
อะไร
พัดแล้วพัดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อืมแม่ค้าแม่ค้าเขามาซื้อแล้วเนี่ยแม่ค้าเอ้ยเขามาซื้อแล้วเนี่ย
ย่างเลย
แม่ค้าสนใจขายของหน่อยแล้ว
ว้าย
เอามาก็ได้
อร่อยอร่อย
กินสองตัวบ่มิวน่ะ
กินก่อนเพราะที่บ้านก็ทำกับข้าวแล้ว
เหรอ
ยังไงก็อร่อยแน่นอน ฝีมือระดับเชฟห้าดาว
มันมามันมาอยู่เว้ย
กลัวใครเนาะ
ดะดะงัดลงมามือมันไม่ถือได้นี่
ว้า
ถูกแล้วเนี่ยน่ะ
ถูกไหม
เออ
ถูกแล้วมันผัดแบบ โอ้โห
มันไม่สาย
เราไม่ให้มันสาย
โอ้ยออกไกลๆเร็วมันเหม็น
ออกมาลูกออกมา
ไอแมนแมนแมน
มาอ้ำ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 
คนน่ะมันเหม็น
เหม็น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 
เอากินข้าวจีลูกข้าวจี
ไม่เอา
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 บอกว่าเดี๋ยวผมเป็นหนังเค็มเลยอ่ะกินอ่ะ
อือทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
อย่าเอามาอย่าเอามาลูกอย่าเอามาก็
เข้าเสื้อผ้าก็ติดเสื้อผ้านะ
มิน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 
ก็ติดหมดแล้ว
เมนเมน
กลิ่นน่ะ
เออนะตรงนี้แหละมีน้อย
สริภาคุณสริพัดพานะคะ สวัสดีค่ะ
เริ่มแล้วเริ่ม
แม่ค้าดูแม่ค้า
สิเหลือวะมามามิวอันนะมาเอายาวไม่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่
สวัสดีค่ะ
อุ้ยความพริกกุ้งให้พี่ด้วย
เอ้าคุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดี
ไปเอามา
เพราะว่าแซ่บหลาย
ค่ะ
อีกไปเอามาอีกไปไปขอมาอีกไปขอมาจีให้
มันมันไม่
แซ่
มีน้อย
น่าจะได้
บมาก
ด้วย
อันนี้
กินหรอกเพราะไฟมัน
น้ำจิ้มที่แบบว่า
อะไร
ไม่แรง
พี่ด้วยเนาะ
ระดับโลกเลยคุณผู้ชม
นู่นนะคะ
จริงเหรอ
อืม
เสือนะคะทำเมนูนะคะ
อร่อยมาก
โอ
มาตอก้ไข่ให้มิน
ย
โอ้ทางนี้คืออะไรเนี่ย
วันนี้ไม่ ใครไม่ได้กิน
คุณ
อายอายอาย
อันน้ำจิ้มของเสือพาไปเสียใจนะ
คุณยาย
โอ้ยควัน
คุณพี่ราตรี
คะ
ควันเยอะเดี๋ยวไอตกใจเอาขึ้นบนก่อนนะ
นะ ยังอยู่คุณพนม คุณสวัสดิ์นะคะ
คีบไฟเร็ว
อ่าไปดูไฟข้างบนก่อนควันมันเยอะเกิน
เอ้ยเก่งจังเลยไม่ใช่ไฟแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องวางไว้ก่อนให้มันสีส้มก่อนค่ะ
AI AI ตกใจพอเห็นควันไฟ
มันนึกว่ายายไม่ดากำลังเผาป่านะระวังนะ
เฮ้ย ไม่เลยจีนางเข็ม
ไม่กลัวไฟตั้งแต่เด็กก็ดีเนาะ เพื่อ
จ้า จ้า
จีหนังเค็ม จีหนังเค็ม
โอ้ย
จีนางเข็มก่อน
หืม
นี่
ฮะ
อืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซูนเยอะให้มันเป็นสีส้ม
ดูแม่ค้าวันนี้แต่งตัวสวยนะเนี่ย
มา
อืมบอกบอกสวยหันเลย ใครชื่อมินน้อยคะ
อันนี้คีบคีบตัวนี้หน่อยพลิกตัวนี้หน่อย
แม่ค้าชื่อมินน้อย
พลิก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 
ดูยาชีนะ เอาอะไรมา
พลิกได้ไหม
ปิ้ง
พลิกได้ไหม
เอาอะไรทุบอ่ะเคยทุบที่ไหน
นี่นี่นี่ทุบที่นู่น
พลิกพลิก พลิกพลิกด้านนั้นได้ไหม
ที่ให้มันดำแล้วก็ไปทุบ
เดี๋ยว
ใช่พลิกพลิกตัวกุ้งกับพลิกพลิกตัวกุ้งเออเออนั่นแหละค่ะ
โอเคนะควันไปแล้วนะ AI นะ
นี่อันนี้อันนี้เหรอ
นี่ฮะ
นี่ไม่ต้องไม่ต้อง
กำลังทำเมนูกุ้งเผา
เอาตัวนี้คีบตัวนี้พลิกหน่อย
หมึกย่าง คอหมูอบ
นี่เหรอ
อืมคุยเรียบร้อยย่าต้องทิ้งไหมน่ะ
ไม่ทิ้งเอาไปล้างก่อนลูกมันตกดินไหมไป
โดยมีเชฟมินน้อยนะฮะ
ตก
ล้างก่อนล้างน้ำมา
ได้หรอ
มันเออมันไม่เป็นไรหรอก
ตอนนี้เชฟมินน้อยกำลังทำท่านทำหน้าที่ย่างกุ้งนะ
ไปสำหรับหนูอะ
ฝากกดไลค์ด้วยเด้
คุณผู้ชมนะครับ
ไปล้างล้างแล้วก็เอามาปิ้งใหม่
อถ้าเข้ามาก็ฝากกดไลค์แน่ค่ะพี่น้อง
ว้าวว้าว
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้มันโอมก่อนเขาขึ้นฉัดนะ
มินทำอะไรอ่ะ โอ้โหยเปิดทำไมตัวนี้น่ะ เอ้า
โอ้ยโอ้ยลูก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 พัง
นานนานนานโอ
พังพังพัง เดี๋ยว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 
้
ติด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 
ไปกินกับพี่หมิวเลยลูกไป
โอ้ย เอาขายหมูเอา
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี